ไปดูกันต่อครับทุกผู้ชมครับดูข่าวเรื่องของกรณี6ศพที่เชียงราย
ค่ะ
เกิดเหตุสะเทือนขวัญเช่นเดียวกันเนี่ยนะครับที่บ้านหลังหนึ่งที่เมืองเชียงรายขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อกันละกันนะครับ จุดเกิดเหตุบ้านหลังแรกนะครับพบศพ คุณผู้ชายอายุ51ปีเสียชีวิตอยู่กลางร้านขายของชำศพที่2อายุ56ปีเสียชีวิตอยู่ที่ทางประตูเข้าบ้านและศพที่3เด็กหญิงอายุแค่2ขวบนะครับเสียชีวิตอยู่หน้าบ้าน มีปลอกกระสุนเกลื่อนที่เกิดเหตุ แล้วก็ปรากฏว่า ห่างไปสักกิโลหนึ่งเป็นร้านขายของชำเช่นเดียวกันอีกหลังหนึ่ง ไปพบผู้เสียชีวิตอีก2ศพนะครับคนแรกอายุ33ปีเสียชีวิตในร้าน อีกคนหนึ่งเป็นเด็กผู้หญิง8ขวบเสียชีวิตอยู่หน้าประตูด้านข้าง ทุกศพถูกยิงด้วยจุด38เข้าที่ศีรษะทุกศพ ทั้ง5ศพ พูดกันง่ายๆก็คือพ่อตาแม่ยายภรรยาแล้วก็ลูกติดภรรยาอีก 2 คน
ภรรยา 2 คน ค่ะ
คนหนึ่ง2ขวบคนหนึ่ง8ขวบ ผู้บาดเจ็บนะครับอายุ40ปีเป็นอดีตพนักงานประจำหัวจ่ายน้ำมันอยู่ที่สนามบินที่เชียงราย ถูกนำส่งโรงพยาบาลอาการสาหัส เพราะมีบาดแผลยิงเข้าที่ขมับซ้ายทะลุขวา ซึ่งในเวลาต่อมายืนยันว่าพยายามจะยิงตัวตายนะครับ สอบสวนทราบว่าผู้ก่อเหตุเนี่ย นะครับ
คือลูกเขย
ขี่มอเตอร์ไซค์มาที่บ้านหลังเกิดเหตุแล้วก็ชักอาวุธปืนที่เตรียมมาเนี่ยนะฮะ
ยิงพ่อตา
ยิงพ่อตาแล้วก็ไล่ยิงแม่ยายแล้วก็จ่อยิงเด็ก2ขวบซึ่งกำลังนั่งวาดเขียน และระบายสีในสมุดระบายสี จากนั้นก็แกว่งปืนไปทั่วร้านแล้วบอกต่อใครต่อใครว่าไม่เกี่ยวข้องให้หนีไป แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับไปที่บ้านของตนเองซึ่งเป็นบ้านที่เกิดเหตุหลังที่2ร้านของชำเหมือนกัน ใช้ปืนกระบอกเดียวกันยิง ภรรยา แล้วก็ลูกติดภรรยาอายุ8ขวบจากนั้นก็ใช้ปืนยิงตัวตาย แต่ยังไม่ตายอาการสาหัสณเวลาที่เกิดเหตุ สาเหตุเพราะโกรธแค้นที่พ่อตาแม่ยายกีดกันไม่ให้คบหากับลูกสาวมีการทะเลาะเบาะแว้ง คนร้ายพยายามจะข่มขู่จะฆ่ายกครัวมาแล้วหลายครั้งก่อนเกิดเหตุไม่กี่วันภรรยาแยกตัวกลับมาอยู่บ้านพ่อกับแม่เพื่อดูแลลูกติดทั้ง2คน8ขวบกับ2ขวบ ซึ่งเป็นลูกติดกับสามีคนก่อน ทำให้คนร้ายไม่พอใจออกอุบาย ให้ นี่ฮะ
พาลูกชายอายุ4เดือนซึ่งเป็นลูกชายที่เกิดขึ้นกับเขาเนี่ยนะคะให้มาส่งที่บ้านก่อนที่คนก่อเหตุจะตลบหลังมายิงพ่อตาแม่ยายยิงภรรยาแล้วก็ยิงลูกติดของภรรยาอีก2คน
ก็คือหลอกให้ภรรยาเอาลูกที่เกิดกับตัวเองอายุแค่4เดือนเอามาส่งที่บ้านตัวเองซึ่งเป็นร้านของชำเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วตัวเองเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ไปยิงพ่อตาแม่ยายแล้วก็ลูกติดคนหนึ่ง แล้วก็กลับมาที่ร้านตัวเองซึ่งภรรยาตัวเอง เอาลูกติดมาด้วยคนหนึ่ง8ขวบแล้วก็ลูกของตัวเองแท้ๆอีกคนหนึ่ง4เดือน คราวนี้ยิงภรรยา ยิงลูกติด8 ขวบไม่ยิงคนเดียวก็คือลูกของตัวเอง
ใช่
กับภรรยาแล้วก็ยิงตัวตาย
อายุ 4 เดือน ค่ะ
ล่าสุดนะครับ เสียชีวิตไปแล้วนะฮะท่านผู้ชมครับสำหรับคนร้าย
เมื่อตอน 4 ทุ่มที่ผ่านมาค่ะคือกระสุนทะลุจากขวาไปซ้ายทำลายสมองนะคะทำให้เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิต6 ศพ
ฟังเสียงหลานที่เห็นเหตุการณ์นะครับแต่ไม่ต้องให้เห็นหน้าก็แล้วกันนะ
เขานิสสันครับ นิสสันเข้ามาแล้วเขาไม่ดับรถแล้วเขาก็เดินเข้ามาตรงนี้แล้วมาตรงนี้ตาเขากำลังเดินออกมาพอดีแล้วผมก็ได้ยินเสียงก็นึกว่าประทัด ปั้งปั้งปั้งตรงนี้ยายเขาก็วิ่งออกไปตรงนี้แต่วิ่งออกไปไม่ทันมันก็ เอาปืนมาแล้วมันยิงใส่ตรงนี้แหละครับแล้วคราวนี้มันก็สงสัยน่าจะหมดไอ้ นี้มันก็บอกว่าใครไม่เกี่ยวออกไป ผมก็รีบวิ่งออกไปเลย แล้วก็หลังจากนั้นก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นอีกสองนัดคือว่าน่าจะเป็นไอ้ตัวเล็กนั่นนะครับถ้าเกิดว่าคาดไม่ผิด แล้วคือว่าที่สองคนที่เป็นแฟนกับลูกไอ้นั่นคือว่าออกไปบ้านแฟนเขาก่อนแล้วบ้านคนที่ยิงนี่ก่อนแล้วครับหลังจากนั้นประมาณ10 นาทีพี่คนนี้ก็ขี่รถขับคันนี้มา จอดตรงนี้
โอ้นี่แหละฮะ ปิดท้ายเรื่องทั่วไปกัน